ซุปตาดาวรุ่งถือฤกษ์ดีสวมเสื้อแดงพาครอบครัวย้ายเข้าบ้านใหม่วันแรก สร้างบ้านมูลค่า 20 ล้านให้พ่อแม่ตั้งแต่ปีที่แล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มดาวรุ่ง มีนธีรวิทย์ อัธชิตสถาพร บ้านหลังนี้เป็นความตั้งใจของมีนเพื่อพาคุณพ่อและคุณแม่มาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพมหานคร ล่าสุดวันนี้ วันที่ 17 มีนาคม มีนได้โพสต์ภาพบรรยากาศสุดอบอุ่นครอบครัวมาร่วมกันทำบุญขึ้นบ้านใหม่แบบ เรียบง่ายพร้อมเข้าอยู่แล้วโดยจะเห็นว่าภาพนี้ครอบครัวของมีนทุกคนพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีแดงเพื่อ ความเป็นสิริมงคลเฮงเฮงปังปังโดยมีนได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า ฤกษ์ดีวันนี้เข้าบ้านแล้วนะ CR อีกคันตี้085คุณแม่น้องมีน หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับมากมายมาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับบ้านหลังใหม่ ทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มมีนด้วยนะคะ